สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงเรื่องว่าตามถึงที่บ้านที่ทำงาน และก็ฟ้องร้องได้หรือเปล่าหนูจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าแอปเถื่อนทุกแอปนะคะไม่ตามถึงที่บ้าน ไม่ตามถึงที่ทำงาน นะคะหลายคนทักเข้ามาสอบถามหนูกลัวเรื่องนี้มาก แล้วเขาจะฟ้องร้องเอาความผิดเราได้ไหมไม่สามารถเอาผิดเราในทางกฎหมายได้นะคะแล้วบิดมาแล้วนะคะหลายคนสอบถามอีกว่า บิดมาแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปกู้อีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูจะบอกให้ว่าบางคนก็กู้ได้ บางคนก็กู้ไม่ได้นะคะหนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะคะหนูก็อยากให้ทุกคนกู้ได้กู้ผ่านนะแต่หนูรับปรึกษาหนูไม่ใช่รับปรึกษาว่าทุกคนเคยบิดมาแล้วทำยังไงให้ผ่านพี่มีวิธีไหมหนูไม่มีวิธีเลยนะพี่นะหนูไม่มีวิธีเลย ถ้าวิธีการรับมือ วิธีการ ไม่ให้มันประจาน กี่วันพี่ถึงจะเบาลงอะไรลงหนูรู้ ค่ะแบบนี้หนูรู้7 วันจะหนักสุด หลังจาก 7 วันไปแล้ว7ถึง14 วันนี้ก็คือจะหนักนะคะ จะค่อยๆเบาลงตามยอดนะคะ ถ้ายอดเยอะนะคะยอดเป็นแสนเนี่ย7ถึง14 วันการันตีให้ว่าจะหนักสุด หลังจากนั้นจะค่อยๆเบาลง 30 วันจะค่อยๆจางหายไปเองนะคะ ก็คือว่าก็จะเหลือแค่2สาย3สายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรเข้ามานะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ อยาก รู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะพี่นะ ถ้าหนูตอบทันตอบอะไรหนูไปตอบให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หนูจะคัดประโยคที่มันสำคัญทุกคนที่หนูยังไม่เคยตอบหนูไปจะไปตอบให้ เนาะนะคะหนูก็อ่านนั่นแหละอ่านเยอะอ่านหลายเม้นต์อยู่แต่แค่หนูไม่ได้ตอบกลับมันเยอะมากนะคะ และก็หนูจะบอกให้ว่าการที่คุณเสียเงินมาปรึกษาหนู กับการที่คุณไปจ่ายหนี้เขาตลอด กับการที่คุณได้เงินเขามา ฟรีๆเหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนก็ต้อง win-win กับเราด้วยนะคะไม่ใช่หนูเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัวไม่ใช่ นะคะ บางคนก็ไปกู้ตั้งใจเข้าไปกู้จริงๆนะตั้งใจเขาจะเข้าไปบิดหนูจ่ายมันไปเยอะแล้วพี่หนูอยากจะบิดอยากจะอะไรเนี่ยเขาก็เข้ามาปรึกษา แต่คนที่เข้ามาปรึกษาเขาเต็มใจทั้งนั้นแหละค่ะนะคะแต่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ปรึกษาแต่ก็มาขีแบบมาด่ามาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้สื่อสารไม่ได้อะไร เพราะว่าต่างคนต่างความคิด หลายความคิดคนเรามันไม่นี่อยู่แล้ว ขนาดดาราหนูจะพูดให้ฟังเลย ขนาดดาราเนี่ยมีชื่อเสียงแสดงเป็นตัวโกงอยู่ในจอคนยังไม่ชอบเลย คนยังอินยังฟินโอ้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบคนนี้คนนี้ หนูก็เลยแบบไม่ได้อะไรนะคะ หนูยืนในบทความเป็นจริง หนูยืน บอกเลยเลยว่าหนูยืนในที่ความเป็นจริงนะคะว่า หนูไม่ได้ไปคดไปโกงใครแล้วแต่ความสมัครใจของใครจะเข้ามาปรึกษาไม่ปรึกษาหนูบอกก็บอกหนูก็บอกตรงๆว่าหนูไม่ได้รับปรึกษาฟรีและหนูไม่เคยโกงใครไม่เคยอะไรใครด้วยนะคะและหนูพาทุกคนรอดได้จริงไหม ถ้าหนูพาเขารอดไม่ได้เขามาด่าเราเต็มแล้วพี่คนปรึกษาหนูเป็น200-300คนจะบอกให้ นะคะบางคนเนี่ย เป็นทั้งหมอเป็นพยาบาลเป็นอาจารย์ทหารเป็นตำรวจปรึกษาหนูหมดทุกคนทุกคนเนี่ยรู้อยู่ว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนแบบไหนแต่บางคนเขาต้องการที่พึ่งทางใจทางจิตใจมีคนที่เข้าใจเขาในเรื่องนั้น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 แค่นั้นเองนะคะบางคนไม่สามารถที่จะคุยแม้กระทั่งคนในครอบครัวแม้กระทั่งกับแฟนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไประบายไปพูดกับเขาได้แต่เขาสามารถมาคุยกับคนแปลกหน้าอย่างหนูได้ นะคะเพราะหนูนะเข้าใจเขา เนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะ ค่าปรึกษามันไม่แพงหรอกพี่ไม่แพงเท่ากับคุณต้องไปเป็นหนี้มันตลอดชีวิตหรอกหนูบอกให้ไอแอปพวกนี้ก็ไม่ต่างกับพนันหรอก จะบอกให้เลยไอแอปพวกนี้ก็ไม่ต่างกับจากพนันหรอกมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถคุณต้องเอาไปจำคุณต้องเอามีที่บ้านคุณก็ต้องเอาไปจำนองมีที่มีรถไฟแนนซ์คุณก็ต้องเอาเข้าไฟแนนซ์เอาเงินไปจ่ายเขาเป็นรายอาทิตย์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 ไปจนแม้กระทั่งคุณตันแม้กระทั่งคุณคิดสั้น บางคนก็คิดสั้น นะบางคนก็แข็งแล้วเก่งแล้วผมอยากบิดมันโอ้ยผมบิดมันแล้วสบายผมมานี่มาแล้วสบายผมไม่เห็นต้องไปปรึกษาใครไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนะคะพี่เก่งพี่สุดยอดแล้วพี่โอเคพี่เอาตัวรอดได้พี่ก็เก่งแล้วก็โอเคแต่บางคนสำหรับคนที่เขาไม่รู้ไงพี่ไม่รู้ว่าต้องไปพึ่งทางไหนไปที่ไหนพึ่งพี่ได้ไหมล่ะถ้าพึ่งพี่ได้ก็ให้เขาทักไปหาพี่กันแล้วกันนะ นะคะ <laughs> หนูไม่ว่านะหนูไม่ว่า แต่ช่อง YouTube หนูมีถ้าอยากศึกษาหาความรู้ฟรีๆไปปรึกษาที่ช่อง YouTube ของหนูชื่อช่องไม่สนิทบิดให้หมด Channel นะคะ ตามรูปหน้าโปร TikTok ของหนูได้เลยก็ไปติดตามได้เลยนะคะ หนูก็จะมีคลิปหลายคนอยากให้หนูทำคลิปอะไรทำคลิปแบบไหน หนูแนะนำให้ทุกคน ไปติดตามหนูใน YouTube จะดีกว่าในนี้นะคะหนูโดนละเมิดบ่อยมาก เนาะหนูก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลงแต่ถ้าใครอยากจะติดตามหนูไปติดตามช่อง YouTube ไว้อยากจะให้หนูทำเกี่ยวกับสินเชื่อตัวไหน คอมเมนต์ไว้เลยพี่คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้แล้วหนูจะไปทำใน YouTube ให้ฟังนะคะจะรวบเป็น 3-4 แอปก็ได้ใน YouTube ให้คุณฟัง ทีเดียวเนาะแล้วหนูจะบอกให้ทุกคนว่าหยุดจ่ายหยุดหน้าบาง นะคะแล้วคุณจะรอดแล้วคุณจะไม่เป็นทุกข์คุณเริ่มใหม่เอานะคะ เข้าใจไหมเริ่มใหม่ทุกอย่างก็คือหมายถึงว่าเงินที่เสียมาแล้วเสียไปคุณยังไม่ต้องไปเสียดายมันแล้วคุณเสียคุณไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้แต่เราสามารถเริ่มใหม่ได้หยุดจ่ายมันแค่นั้นหนี้ 200,000 300,000 5-6 หมื่น 2-3 หมื่น 4-5,000 ก็แล้วแต่คุณหยุดจ่ายมันซะหยุดจ่ายเก็บเงินตรงนั้นที่จะจ่ายมันเอาไว้ให้ค่าขนมลูกไปโรงเรียนเอาไว้ให้ครอบครัวเอาไปซื้อกับข้าวอร่อยๆให้คุณพ่อคุณแม่กินให้คุณพ่อคุณแม่กินจะดีกว่านะคะเอาไว้ให้ลูกให้หลานเรียนนะคะเราสามารถอธิบายกับคนรอบข้างได้ เนาะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไง เราสามารถพูดคุยได้ มันอยู่ที่ปากของเรา ว่าเราจะพูดให้คนฟังนั้นรู้สึกยังไงกับเรา หนูจะบอกให้ฟังเลยเนาะ บางคนเข้าใจแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียในเวลาที่เราพูดความจริง ข้อดีก็จะมีคนเข้าใจเราข้อเสียมันก็จะมีทั้งคนที่เข้าใจเราไม่เข้าใจเรา ส่วนคนที่ไม่เข้าใจเรา ในขณะนั้นคุณตัดออกไปจากชีวิตคุณได้เลย เพราะว่าในเวลาที่คุณลำบากที่สุด คุณจะเห็นมิตรแท้ของคุณที่สุด อันนี้มันใช้ได้จริงนะคะทุกคนนะ บางคนทำเหมือนจะเข้าใจเราแต่ไปนินทาเราลับหลัง คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะ คุณไม่ต้องไปสนใจคำพูดอะไรใด ๆ ใครทั้งสิ้น ให้คุณฟังคำพูดคนในครอบครัวหนูบอกไว้เลยว่า มีอะไรอะที่คุณไม่สบายใจ หนูอยากให้คุณปรึกษาคนในครอบครัว แต่หนูเข้าใจว่าครอบครัวก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดีที่สุดเสมอไป แต่คนแปลกหน้าคนนี้ คุณจำไว้เลยนะ ไม่เคยซ้ำเติมใคร มีแต่คนเข้ามาหา บางคนเข้ามาปรึกษาหนู รอดพ้นไป แม้แต่คำขอบคุณคำเดียว ยังไม่มีเลยพี่ ยังไม่มีเลยจริง ๆ นะคะหนูจะบอกให้ หลายคนที่เข้ามาปรึกษาหนู เข้ามาแล้วนั้นรอดไปแล้วหนูจะตอบแทนพี่หนูจะส่งกองให้พี่ หนูไม่ได้หวังหรอกพี่ แต่คุณทำไม่ได้ไม่ต้องพูดดีกว่า หนูถามว่าหนูเสียความรู้สึกไหมหนูก็แค่รู้สึกว่าหนูผ่านมาแต่ก่อนอะช่วงแรกๆน่ะหนูจะเสียความรู้สึกนะว่าทำไมวะเราให้ใจเขาไปเราให้นี่เขาไปทำไมเขาไม่จริงใจกับเราทำไมเขาถึงเสียคำพูดแต่หนูไม่เคยทักไปด่าทักไปทวงทักไปถามนะไม่เคยว่า แต่หนูคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละนะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเนาะหนูไม่ได้หวังอะไรจากใครแต่ว่าตอนนี้หนูก็เลยกลายเป็นชินชาสำหรับคำพูดที่คนที่เข้ามาแทบจะกราบเท้าหนูด้วยซ้ำเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะแม้กระทั่งเขาจ่ายตังค์หนูแล้วก็ช่างนะ <coughs> เข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็ step เดิม step เดิม เข้ามา step เดิมค่ะ พี่ช่วยเหลือพี่นะพี่ให้มากกว่านี้แน่นอนตอนนี้เนี่ยพี่ให้ไป 2,000 3,000นะพี่ให้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะจบเรื่องนะพี่ให้มากกว่านี้เดี๋ยวพี่มีสินน้ำใจให้หนูก็ไม่ได้หวังหรอกพี่หนูเรียกเท่านี้ก็คือเท่านี้ก็คือจบนะคะบางเคสนะบางเคสนะบางเคสมันก็แล้วแต่บางเคสไปพอบางเคสหนูให้โอนสายมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเพราะหนูก็จ้างคนเขารับสายแทนเหมือนกันเพราะว่าหนูอะทำงานเหมือนกันหนูไม่ค่อยมีเวลารับสายหนูจะมีแอดมินที่คอยรับสายให้เนาะอ่ะจะฟังหนูไว้นะไม่ต้องไปจ่ายหยุดจ่ายนะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน 1,000,000% หนูบอกเลยถ้าคุณไม่ต้องไปจ่ายพวกเนี้ยนะคะ ถ้าคุณอยากปรึกษาส่วนตัวหนูยินดีนะคะทักมาปรึกษา หรือถ้าใครอยากบิดคนเดียวบิดได้บิดไปเลยพี่ ไม่ต้องไปสนใจ มันเอาผิดเอาในทางกฎหมายไม่ได้ ทุกแอปนะคะ ที่ขึ้นว่า 7 วันนั่นคือเถื่อนทั้งหมด โอเคนะพี่นะ ทุกแอปที่กินดอกเบี้ยแพงเกินกว่ากฎหมายมาตรากำหนด นั่นคือคุณบิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้หนูด้วย และกดติดตามช่อง YouTube ให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ